ใครลงทุนในตลอดปี 2023 ที่ผ่านมาลองแชร์กันมาหน่อยนะคะว่าคุณได้บทเรียนอะไรบ้างนะคะ ตรงกับที่วันนี้เราอยากจะแบ่งปันหรือเปล่านะคะเพราะว่าถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะเป็น lesson learn ในปีนี้นะคะปี 2024 ด้วยนะคะไปพูดคุยเรื่องนี้พร้อมกันนะคะกับคุณรุ่งโรจน์เสกสรรค์วิริยะหรือว่าคุณเอ็มนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ็ม
พี่เอ็มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณวิทย์ สวัสดีคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับเอาแรกทีเดียวก่อนที่เราจะไปถอดบทเรียนผม
นะ
อืม
ขอถามพี่เอ็มให้ช่วย wrap up สักหน่อยนะครับว่าปี 2023 ที่ผ่านมาถ้าให้ลองโฟกัสไปนะครับที่อัปเดตของเศรษฐกิจเอาหลักๆเลยนะครับสหรัฐ แล้วก็ญี่ปุ่นรวมถึงบ้านเราภาพรวมเป็นไงบ้างครับ
บอกงี้แล้วกันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนมีการคาดการณ์กันเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการลดดอกเบี้ยของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดออกมานะครับก็เห็นว่าเอ๊ะความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อการลดดอกเบี้ยเนี่ยดูจากในเรื่องของตัว Fed probability เนี่ยลดลงจากช่วงก่อนหน้าอยู่พอสมควรนะครับเริ่มทอนลงนะครับสาเหตุเรื่องนึงเนี่ยครับก็เกิดจากว่าในเรื่องของราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับในฝั่งของตลาดโลกนะครับเนื่องจากเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะครับผมก็ทำให้ราคาพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ยกดดันนะครับอาจจะทำให้นะครับและยังไม่เห็นตัวเลขนะครับ
อืม
ว่าเงินเฟ้อเนี่ยของทางสหรัฐมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งผมมองในประเด็นนี้นะครับจริงๆในวันนี้ในฝั่งของทาง SCB CIO เนี่ยเริ่มนะครับให้นะครับทางฝั่งคำแนะนำทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเป็น neutral เป็น neutral หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่หุ้นสหรัฐนี่ทำตัวขึ้นมาเป็น
อืม
new high ในเวลานี้ มองเป็นจังหวะที่ อาจจะต้องมีการทำกำไรกันบ้าง
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ค่อยหาจังหวะนะครับที่มีจังหวะย่อลงเนี่ยกลับเข้าไปรับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
คือยังมองว่าการที่เฟดยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะทำให้หุ้นเนี่ยผันผวนในช่วงสั้นนิดหน่อยนะครับบวกกับในเรื่องของตัวเลขของผลประกอบการที่ออกมานะครับ ในภาพรวมๆนะครับอาจจะนะครับผมเห็นในค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับผมตัวเลขเนี่ยไม่ได้ดูดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่3ของปีที่แล้วตัวเลขที่ออกมาเป็นไตรมาสที่4นะครับผม
อืม ค่ะ
คราวนี้ในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับที่พูดถึงเนี่ยมองอย่างนี้นะครับว่า จริงๆแอบมองเป็นข่าวดีนิดนึงนะครับเพราะมองกันว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบให้การประมาณการ GDP ของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมีการยืดขยายออกไป การยืดขยายของ GDP ญี่ปุ่นที่ออกไปเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะยังไม่ได้มาเร็วและแรงอย่างที่คิดนะครับผมก็อาจจะส่งผลให้เนี่ยBOJ ซึ่งน่าจะมีการประชุมกันเนี่ยนะครับผมน่าจะมีการทรงหรือคงนะครับนโยบายทางการเงินในปัจจุบันไว้ก่อน
อืม อือฮึ
นโยบายการปัจจุบันก็คือในเรื่องของการนะครับทำ yield curve control คือควบคุมนะครับตัวดอกเบี้ย10 ปีไม่ให้มันสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
maintain ดอกเบี้ยที่ 0% อยู่เหมือนเดิมนะครับสองสาเหตุนี้นะครับก็ทำให้มองว่ายังแอบ favor ตลาดหุ้นญี่ปุ่นอยู่บ้างเล็กน้อย
อืม
จริงๆก็ทำตัวอยู่ในระดับ new high อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังด้วย
ค่ะ
นะครับขยับนิดนึงนะครับผมมองในฝั่งของประเทศไทยบ้าง เมื่อกี้นะครับได้ยินว่าเรื่องประเทศไทยนี่มีทั้งอุปสรรคและปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จริงๆเรามองเป็นภาพระยะกลางถึงยาวนะครับผมซึ่งต้องอาศัยนะครับฝีมือของรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขซึ่งกำลังทำอยู่นะครับรัฐบาลก็รู้นะครับผม เรามองภาพระยะสั้นนะครับว่าแม้ว่าจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าในสัญญาณในภาพที่เรามองเห็นเนี่ยเอ๊ะมันก็ไม่ได้ลงอะไรลงไปลึกๆแรงๆอะไรอย่างนั้นนะครับผมเหมือนกับกำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะครับจริงๆแหละจังหวะนี้นะครับผมกลับมองว่าหุ้นไทยเนี่ยเป็นโอกาสเข้าสะสมนะครับในระยะสั้นในช่วงเวลานี้ครับทยอยนะครับ
อืม
โอกาสความผันผวนยังเห็นอยู่บ้างนะครับผมบนจุดที่เราเห็นนะครับหรือว่าแรงกระตุ้นคืออะไรนะครับช่วงสั้นนะครับก็ตามที่บอกครับว่าการเปิดให้มีการทำ
อืม
วีซ่าสองฝั่งฟรีระหว่างไทยกับจีนเนี่ย นะครับมองเป็นเหมือนเรื่องของการได้รับการสนับสนุนเล็กๆนะครับจากทางฝั่งประเทศจีนนะครับเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับก็เชื่อว่าการท่องเที่ยวนะครับในฝั่งประเทศจีนเนี่ยมีโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
ซึ่งบอกนะครับว่าจริงๆแล้วในตัวเลขในปีที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปจับดูมาเนี่ยในฝั่งของการท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับในฝั่งของยุโรปนะครับผมในฝั่งของเอเชียประเทศอื่นๆเนี่ยกลับเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยใกล้เคียงระดับก่อนโควิดแล้วยกเว้นประเทศจีน
อืม อืม
นะครับมันยังไม่ได้เท่านะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงครับ ประเทศจีนเป็นตัวที่ยังดึงอยู่นะครับผมถ้าเกิดตัวเลขในปีนี้ที่ประมาณการออกมานะครับว่ามีการตั้งตัวเลขการท่องเที่ยวประมาณสัก30กว่าล้านคนเนี่ยจากสูงสุดระดับ40ล้านคนเทียบกับ25ล้านคนในปีที่แล้วก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมก็มองว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่เห็น
ค่ะ
catalyst ในเรื่องนี้ได้ด้วยครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
อะฮะ ได้ค่ะถือว่าเป็น3ตลาดหลักเลยนะคะที่นักลงทุนไทยให้ความสนใจทีนี้เรามาถอดบทเรียนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะคุณเอ็มว่าในปี
อืมอืม
2023 ได้ lesson learn อะไรจากโลกของการลงทุนเพื่อจะต่อยอดมายังปีนี้ได้บ้างคะ
ครับผมคือสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางผมนะครับเห็นขึ้นมานะครับเรามีบทเรียนอะไรบ้างที่เรานึกถึงนะครับอย่างง่ายๆสัก3เรื่องนะครับที่ทางผมคิดเอาไว้นะครับผมคือเรื่องแรกคือ1นะครับการจับจังหวะการลงทุนนะครับและการเก็งกำไรเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนะครับ
อืม อืม
หลักฐานในเรื่องนี้คืออะไรครับจริงๆในรูปนี้ผมแสดงให้เห็นนะครับเส้นกราฟของตัวดัชนี S&P 500 เทียบกับ volume trade ถ้าดูดีๆนะครับวันไหนที่หุ้นขึ้นเยอะๆจะเห็นแท่งสูงๆนะครับสูงขึ้นแปลว่าวันนั้นเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรกันเยอะขึ้น
อืม
จริงๆอยากให้เห็นแท่งสูงๆนะครับในช่วงที่ราคามันลงเยอะๆนะผมคือไม่ผมก็ไม่เชิงว่าเป็นการแทงสวนนะครับหรือเป็น contrarian อะไรในขนาดนั้นนะครับแต่มองกันว่าในจังหวะที่ราคามันมีการย่อตัวเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนได้ดีกว่านะครับการจับจังหวะในขณะที่ตลาดกำลังขึ้นสูงเนี่ยมีโอกาสที่เกิดความผันผวนมากขึ้นมากกว่าในช่วงที่มันย่อตัวลงไปแล้วนะครับอันนี้เป็นมุมมองของเรื่อง
อืม ค่ะ
นะครับผมในเรื่องที่2ครับก็คือในเรื่องของตัวการกระจายความเสี่ยงนะก็บอกว่าดีที่สุดแหละนะครับผมจริงๆถ้าจำกันได้นะครับเมื่อต้นปี 2023 นะครับปีที่แล้วนะครับผมทุกคนบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจจีนเปิดประเทศแล้วน่าจะดีนะ เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงขนาดนี้เศรษฐกิจสหรัฐน่าจะผันผวนถ้าจำกันได้ถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้ราคาทองคำเนี่ยก็ควรจะแย่ลงนะ
อืม
สรุป3เรื่องนี้ ผลปรากฏปลายปีมาสวนทางหมดเลย
ค่ะ
โอเค
ถามว่าเป็นยังไงครับคือเราฟังได้นะครับผมในเรื่องของมุมของนักวิเคราะห์แต่เราต้องไม่ลืมหลักการในเรื่องของเราก็คือว่าเราควรจะต้องมีการลงทุนที่ลักษณะที่เป็นจริงๆผมเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ยืนพื้นหรือลักษณะเป็นตัวแกนกลางการลงทุนนะเนี่ยนะครับผมไม่ว่าตลาดจะผันผวนไปในทิศทางใดนะครับถ้าเราเชื่อมั่นในทฤษฎีของการลงทุนในระยะที่ปานกลางถึงยาวนะครับหลายท่าน
อืม
อืม
บอกว่าฉันชอบระยะสั้นนี่ก็ไม่ได้เถียงอะไรนะครับ
อืม
วันนี้ในเชื่อมั่นการลงทุนระยะปานกลางถึงยาวเนี่ยควรจะไม่พลาดในโอกาสในการลงทุน หรือตัวเลขที่เป็นบวกอย่างที่เห็นนะครับผมหรือไปอยู่ในการลงทุนที่ติดลบในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นว่าการกระจายความเสี่ยงก็ควรจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับผมครับในเรื่องที่3ครับขออนุญาตอีกนิดเดียวนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
ก็คือบอกว่า แน่นอนครับไม่หลีกหนี stay invest นะครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม
ผมเคยได้เคยเรียนกับทางคุณวิคุณเฟิร์นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับในสมัยก่อนนะครับว่าผมมองว่ายังยืนอยู่ในการลงทุนในดีที่สุดนะครับผมจริงๆการที่ตลาดสหรัฐทำ
ค่ะ
new high นะครับมันบอกให้อย่างหนึ่งว่านะครับทุกคนที่เคยลงทุนมาทั้งหมด ทุกคนณวันนี้เป็นกำไร
อืม
ถ้ายังถืออยู่ ถูกไหมครับการ stay invest จะตอบอย่างนั้นนะครับแล้วรูปนี้โชว์อะไร รูปนี้โชว์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา money market เพิ่มสูงขึ้นแปลว่าทุกคนเนี่ย
อืม
not stay invest นะครับทุกคนหนีไปอยู่ในการลงทุน money market มองเป็นข่าวไม่ค่อยสวยก็จริงนะครับผมแอบมองเป็นข่าวดีก็ได้นะครับว่าทุกคนยังกลับเข้ามาอยู่ในตลาด money market เนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันลงนะครับพวกนี้อาจจะต้องไหลออกไปสู่ตลาดหุ้นก็อาจจะมองเป็นข้อดีนะครับงั้นแปลว่าจริงๆแล้วโอกาสนะครับบน recommend ที่ผมมองเห็นว่าถ้าเห็นตลาดการย่อตัว นะครับผมน่าจะเป็นโอกาส
อืม
ในการกลับเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นของทางฝั่งผมเชื่อว่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับผมรวมถึงทางในฝั่งของตัวอเมริกาและยุโรปแล้วก็ในประเทศญี่ปุ่น ในสัดส่วนที่ลักษณะเป็นการค่อยเป็นค่อยไปด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางผมมองเห็นในเวลานี้นะครับผม
อือฮึ ค่ะ
คราวนี้ อยากให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมในเรื่องของตัวถอดบทเรียนแล้วนะครับผมแล้วจะลงทุนอย่างไรดีนะครับผมมีไอเดียหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในหน้าสไลด์ถัดไปนะครับว่าจริงๆในวันนี้ทาง SCB CIO ของเรานะครับผมได้มีการนำเสนอในมุมมองนะครับผมใหม่ หรือทฤษฎีเก่านะครับผมเรามองสินทรัพย์ออกมาเป็น2ส่วน นะครับผมเราเรียกตัวหนึ่งว่าสินทรัพย์ที่เป็นแกนกลาง
อืม
อืม
หรือว่าเรียกว่า core portfolio นะครับผมจริงๆทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับผมว่าเราต้องมีอะไรที่เป็นตัวยืนพื้นนะครับสำหรับการลงทุนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสต่างๆและตัวนี้นะครับต้องเข้าใจลักษณะ
อือฮึ
characteristic ของแต่ละคนว่าชอบไหมนะครับที่จะเห็นความผันผวนในบางช่วงเราเชื่อมั่นนะครับในการลงทุนระยะปานกลางถึงยาวนี่มันควรจะฟื้นตัวกลับมาได้นะครับเจ้าภาพใหญ่ๆนะครับในฝั่งสหรัฐนี่ในวันนี้นะครับผมก็บอกกันว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยไปค่อนข้างเยอะมีการตุนกระสุนนะครับเอาไว้รับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นแปลว่าพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยในยามที่จำเป็นนะครับผมเพราะฉะนั้นการถือสินทรัพย์ที่เป็นแกนกลางเอาไว้เนี่ย ก็ควรที่จะก้าวข้ามผ่านนะครับช่วงเวลาความผันผวนเหล่านั้นไปได้ไม่ได้แปลว่าไม่ลงนะครับมันก็คงลงเหมือนกันแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นการลงที่เพื่อความยั่งยืนในอนาคตนะครับแน่นอนครับถ้ามันลงบนสินทรัพย์แกนกลางเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสทยอยเข้าไปรับหรือเข้าไปรับมือกันเพิ่มนะครับก็ต้องดูเหตุการณ์และโอกาสนะครับผมว่าจังหวะนี้ควรเข้าหรือออกหรือยังจุดนี้ต่างหากนะครับที่อยากให้ไปลองฟังนักวิเคราะห์ว่ามองอย่างไร
อืม ค่ะ อะฮะ อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีสินทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นการ stay invest ในความหมายนี้นะครับก็จะมารับมือกับในเรื่องของตัวสินทรัพย์แกนกลางที่ผมพูดถึงด้วย
อืม อือฮึ
คราวนี้นะครับก็จะมองว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านบอกว่าก็อย่างนี้ฉันยังอยากชอบเล่นหุ้นนี่
อืม
ไม่ได้ติดขัดครับ ก็ยังมองเป็น opportunistic หรือเป็นโอกาสนะครับเล็กๆที่เกิดขึ้น อันนี้แหละครับที่อยากจะบอกว่านักวิเคราะห์นะครับหลายๆท่านที่ได้ฟังในหลายๆท่านนะครับผมก็แล้วแต่ช่วงโอกาสที่แต่ละท่านจะได้ฟังนะครับ
ค่ะ
ก็ตอบกันว่าก็จะเห็นโอกาสต่างๆเหล่านั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับว่าอ๋อช่วงนี้จังหวะนี้เข้าอันนี้ตามคำแนะนำได้แต่คงมิใช่จะเป็นเงินทั้งหมด ของการลงทุนนะครับอันนี้ทฤษฎีปกติอยู่แล้วนะครับที่เรารู้กันอยู่นะครับแต่วันนี้อยากจะมาเน้นย้ำว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเปิดมาในต้นปีว่า
อืม
เราจะแนะนำนะครับในลูกค้าของเราเนี่ยในมุมมองนี้กันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม lesson learn นะครับหรือบทเรียนใน3เรื่องที่ผ่านมาในปีที่แล้วนี้บอกให้รู้ว่าการยังยึดมั่นอยู่ในลักษณะของการลงทุนที่เป็น core และ opportunistic ก็ควรจะตอบโจทย์การลงทุนได้ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับผม คราวนี้งั้นขออนุญาตขยับไปนิดนึงแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
อืม
แล้วในฝั่ง SCB CIO เนี่ยแนะนำอะไรกันบ้างนะครับผมเขาตอบอย่างนี้ครับว่าในลักษณะของแกนการ portfolio เนี่ยมันเป็นอะไรได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับผมนะครับจริงๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วแต่ท่านผู้ฟังนะครับจะมีความชอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใดๆนะครับอันนี้ก็ทางเราก็นำเสนออย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ควรต้องมีการศึกษานะครับผมในเรื่องของตัวเอกสารชี้ชวนต่างๆให้เรียบร้อยด้วยสำหรับการลงทุนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับผมในการลงทุนเนี่ยเรามี
อือหือ
core portfolio แบบที่1นะครับผมเรียกว่าเป็นการลงทุนแบบ asset allocation
ค่ะ
asset allocation ของเราเนี่ยเรามองกันว่าให้ผู้จัดการกองทุนต่างประเทศนะครับผมเป็นคนปรับน้ำหนักการลงทุนเอง นะผมเขาปรับเองแหละนะครับผมเขาก็เชื่อมั่นในการลงทุนระยะ
อืม
อือหือ
ยาว ถ้าเชื่อมั่นไปกับเขาถ้าเชื่อมั่นไปกับเขานะครับก็ไปลงทุนในกองของเขาได้
อืม
นะครับผมอย่างกองแรกที่ผมนำเสนอตรงนี้คือเรียกว่ากองทุนชื่อว่า SCBGA นะครับผมมันถ้าบอกว่าฉันอยากปรับเองนะแต่อยากเป็น
อืม
core port อ๋อได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับผมอาจจะไปเลือกกองทุนอื่นผสมผสานเพิ่มเติมไปก็ได้นะครับเช่นกองทุนหุ้นบางตัวที่ท่านชอบอยู่เช่นกองทุนหุ้นสหรัฐบางตัวนะครับแล้วบวกกับกองทุนตราสารหนี้บางตัวที่ผมเสนอในหน้าจอนี้นะครับอย่างเช่น SCB D Bond นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวนะครับที่ เป็นกองทุนตราสารหนี้ที่ให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยยังคงมีการปรับน้ำหนักหรือสัดส่วนการลงทุนได้ด้วย ซึ่งการปรับน้ำหนักหรือสัดส่วนการลงทุนแบบนี้นะครับน่าจะช่วยนะครับผมไม่ให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเฝ้าดูไปเฝ้าตามว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับ
ค่ะ
ผู้จัดการกองทุนทำหน้าที่เฝ้าดูเฝ้าเข้าและเฝ้าออกให้เราอยู่แล้วเพราะเราจ่ายเงินค่าจ้างแต่ผู้จัดการกองทุนถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ท่านต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำหน้าที่แทนเราแล้วก็วัดผลงานกันว่าดีหรือไม่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมจริงๆในท่อนนี้นะครับเราได้แอบติดเอาไว้อีกตัวหนึ่งนะครับว่าสำหรับผู้ลงทุนเนี่ยระดับที่เรียกว่า
อือหือ
ultra high net worth นะครับผม
อืม
น่าจะเป็นพวกการลงทุนอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์ทางเลือกนะครับบางส่วนอย่างเช่นว่าพวก หุ้นหรือว่าตราสารหนี้นอกตลาดนะครับนี่เป็นอีกส่วนนึงนะครับที่ทางเรานำเสนอนะครับกองทุนนี้อาจจะยังไม่มีความคุ้นเคยนะครับก็คือกองทุนของ B-Cred นะครับผมอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
คราวนี้อยากจะขยับไปดูนะครับว่าวงกลมตรงกลางเสร็จแล้วจะเห็นดาวล้อมรอบเลยนะครับมองเหมือนเป็นดวงอาทิตย์แล้วก็ มีดาวโคจรต่างๆอยู่ข้างๆนะครับผมก็ตอบนะครับว่าอันนี้แหละครับเป็นส่วนที่บอกว่า ผู้ฟังนะครับสามารถที่จะไปเลือก ที่จะฟังมุมมองต่างๆของการลงทุนนะครับผมว่า
ค่ะ
อ๋อมุมมองต่างๆเหล่านั้นนะครับสำหรับการลงทุนเนี่ย ในวันนี้เนี่ยครับผมว่าเราชอบมุมมองอะไรฟังนักวิเคราะห์คนไหนเราชอบเนี่ยก็อาจจะจัดสัดส่วนการลงทุนเข้าไปยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
SCB CIO ของเราเนี่ยบอกว่าอินเดียเนี่ยน่าสนใจนะเราชี้ไปยังกองทุนหนึ่งครับเรา
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นต้องบอกนะครับว่าผมเป็น SCB ทางธนาคารนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกับทางหลายๆผู้ค้าด้วยกันนะครับผม
ครับ
อืม
แล้วเนี่ยกองทุนของกรุงไทยอินเดีย นี่เป็นมุมมองหนึ่งครับว่าอ๋อกรุงไทยอินเดียเราเห็นอะไรครับเราเห็น performance นี่ค่อนข้าง consistent
ค่ะ
ครับ
เราเห็นนะครับว่าการลงทุนอยู่ในลักษณะที่เป็นค่อนข้างเป็น big cap ก็น่า
ค่ะ
อืม
จะช่วยในเรื่องของการลงทุน นะครับผมหรือในส่วนของการลงทุนที่เป็น structured product นะครับทางซ้ายมือนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับว่าอาจจะลองกลับเข้ามาติดต่อกับทางตัวแทนขายของทางธนาคารนะครับเพื่อดูว่า structured product แต่ละตัวนั้นคืออะไร
ค่ะ
อืม
นะครับผมเรามี2ตัวข้างล่างนะครับผมว่ามีการลงทุนอื่นๆนะครับผมที่จะเข้ามาฟังทางผู้ตัวแทนขายของเรานะครับว่าเราแนะนำอย่างไรหรือบางทีนะครับอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของตัวสมมติมีการลงทุนในต่างประเทศอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็มีโอกาสการลงทุนบางอย่างนะครับที่จะนำเสนอให้ด้วยเช่นกันครับ
อือฮึ อืม อืม
ครับ
คุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ
ได้เลยค่ะ
ครับชัดเจนนะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณเอมม่านะครับ
ขอบคุณมาก ค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณเอมสวัสดีครับ
คุณเอ็มรุ่งโรจน์เสกสรรค์วิริยะนะคะผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะดังนั้นจับจังหวะเก็งกำไรตลอดเวลาไม่เหมาะสมนะคะ2ก็คือกระจายความเสี่ยงดีที่สุด3ก็คือ Stay Invest นะคะมี Core Port ไว้แล้วก็มี Opportunistic นะคะสำหรับการหาโอกาสระหว่างทางซึ่งก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้ตลอดปี 2024 นี้ค่ะ
นะครับ Stay Invest เวลามีข่าวสารก็กลั่นกรองนะครับว่าอันไหนเราจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไร
อืม อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ